สวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกท่านนะฮะมาพบกับ MPZ TV นะครับ วันนี้เราจะมาแนะนำภูตกันเนาะอ่าแนะนำภูตการอ่ารวมภูตอ่าผมจะใช้เซิร์ฟเถื่อนในการแนะนำเนาะเพราะว่ามันหาภูตง่าย แล้วก็จะใช้ตัวที่ไม่มีออฟเพื่อที่จะเปรียบเทียบอ่าการรวมภูตอ่าอ่าเรามาดูกันครับผมเซตเซตพื้นฐานที่ผมคิดว่าน่าจะใช้กันน่าจะเป็นอ่าเป็นตัวนี่นะครับผมเป็นตัวของมังกรบรรพกาลอ่ามังกรบรรพกาลส่วนใหญ่คนจะได้ง่ายสำหรับเซิร์ฟจริงนะสำหรับเซิร์ฟจริงอ่ามังกรบรรพกาลรวมกับอะไรรวมกับอ่ามังกรเด็กทองกับ Thunderbird ครับผมอ่าเราลองไปรวมกันเลยดีกว่ามังกรเด็กทองครับผมอ่ามาที่ Thunderbird ครับผมโอเคสามชุดนี้อ่าแล้วเราเหลืออีกหนึ่งตัวเราสามารถรวมกับอะไรได้อีกอ่าเราลองเลื่อนดูนะครับผมอ่าสามารถรวมกับนี่ฮะมันจะเป็นสุนัขหรืออะไรนี่แหละนะที่ผมจำไม่ผิดแล้วก็ Thunderbird สามารถรวมกับ Eagle Point มังกรเด็กสามารถรวมกับ Eagle Point ได้อีกครับผมอ่ะเดี๋ยวเราลองไปดู Eagle Point ถ้าเอา Eagle Point มารวมอ่ะเมื่อกี้พลัง หกแสนเจ็ดพัน หรือยังไงเนี่ยฮะถ้าผมจำไม่ผิดตอนนี้เป็น เจ็ดแสนหนึ่งหมื่นห้าพัน ครับผมขึ้นเยอะไหมถือว่าขึ้นเยอะมากอ่าต้องเอา Thunderbird ออกลบก่อนอ่าโอเคขึ้นมาอีก แปดพัน เป็น เจ็ดแสนสองหมื่นสามพัน นะครับผมคร่าวๆเนาะอ่าถ้าคร่าวๆขึ้นมาประมาณแสนหนึ่งหมื่นครับผมแสนหนึ่งหมื่นบวกนะครับคร่าวๆนี่เป็นเซตที่ผมคิดว่าอ่าเป็นเซตโจมตีที่สวยอยู่นะฮะสวยอยู่สำหรับเซิร์ฟเถื่อนเซตนี้ไม่จำเป็นเลยครับผมไปใส่เซตอย่างอื่นดีกว่าแต่สำหรับเซิร์ฟจริงผมคิดว่าเซตนี้คนเล่นใหม่ๆเนาะคนที่เพิ่งเล่นอะไรเงี้ยนะฮะมีสิทธิ์ใส่ได้ครับเพราะว่า Thunderbird เนี่ยฮะ Thunderbird ตัวเนี้ยคนเติมมักไม่ได้หรอกครับผมผมสังเกตนะคนเติมมักไม่ได้ส่วนใหญ่จะไปอยู่กับสายฟรีหกออฟนี่ขึ้นกับสายฟรีตลอดคนเติมนี่หัวร้อนกันเป็นแถบ เซตนี้หายากแค่ Thunderbird ครับผม หายากแค่ Thunderbird ที่จะมีราคาแพงหน่อยเนาะ อ่า เป็นเซต รองจากนี้นิดนึงที่ผมว่าคิดว่ามันหาง่ายนะ อ่า ลองไปดูกัน ผมก็ไม่ค่อย อ่า เราเดี๋ยวลองไปดูฮะ นี่ครับ พลัง หกหมื่นเจ็ดพันสี่ร้อยยี่สิบ ครับผม พลังเดิมๆนะ ต้องขออภัยเข้าผิด โอเค เรามาลองดูเซตของ มังกรกระดูกครับผม เซตมังกรกระดูก ต้องใช้มังกรวิญญาณแล้วก็มังกรเด็กครับผม โอเค มาที่มังกรวิญญาณครับผม มาที่มังกรเด็กครับผม โอเค แล้วเรามาดูอีกว่ามันสามารถรวมอะไรได้อีกหนึ่งตัว นะฮะ เรามาดูตรงรวมภูตเนี่ยฮะง่ายๆ อ่า เป็นสุนัข สุนัขนี่จะได้เยอะหน่อย เป็นการป้องกันเนาะ สุนัขนี่จะผมคิดว่ามันจะ แรนิดนึงนะ เพราะว่าถ้าเป็นเซิร์ฟจริงจะต้องเติมเงินถึงจะได้เนาะ แต่ผมไม่รู้นะนะ ตอนนี้ผมก็ไม่ค่อยได้เล่นแล้วเซิร์ฟจริง ก็ไม่ใช่เพราะว่าติดเซิร์ฟเถื่อนนะ เพราะว่ามันก็ อาจจะ เบื่อไปตามกาลเวลาเนาะ โอเคฮะ เราจะเลือกเอานะ ผมแนะนำให้เป็น Eagle Point เนาะ เพราะว่ามันหาง่าย แล้วก็พลังโจมตีเพิ่มขึ้น แปดร้อย แต่ถ้าใครอยากได้เซตป้องกันก็ต้องนี่ฮะ สุนัข ใช้สุนัขฮะ กับพลังป้องกันก็จะเพิ่ม แต่ถ้าว่าเน้นหาง่ายสามารถใส่ได้ผมว่า Eagle Point นี่ฮะ ถ้าเล่นสายเวทก็ควรจะออกรบใช้ตัวมังกรวิญญาณออกรบนะฮะ ถ้าเล่นสายโจมตีพวกดาบพวกธนูอะไรพวกนี้ก็ ควรใช้มังกรกระดูกนะครับผม เพราะว่ามังกรกระดูกจะ เพิ่มพลังโจมตีทางกายภาพเนาะ มังกรวิญญาณจะเพิ่มพลังโจมตีทาง เวท อ่า ประมาณนี้ อ่ะ ผมจะออกทำไม อ่ะ ตรงนี้ก็ดูได้ นี่ครับผม พลังเป็น เจ็ดแสนสามหมื่นห้าพัน ครับผม จะเยอะกว่าเซต ของ Thunderbird เมื่อกี้นะ จะเยอะกว่า แต่ว่าผมคิดว่าสรรพคุณจะไม่เท่า Thunderbird เพราะว่าถึงเยอะกว่าแต่ Thunderbird ให้ออฟดีกว่าครับ ออฟตรงนี้นะฮะ คุณสมบัติพื้นฐาน เนี่ยครับการโจมตีพลังเวทเนี่ยครับผมเพิ่มความเสียหาย ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะฮะผม Thunderbird ให้ดีกว่า อ่าทางคุณสมบัติพื้นฐานของมังกรกระดูกครับผม Thunderbird จะให้ดีกว่าต่อให้พลังโจมตีเยอะกว่าแต่ Thunderbird ให้ดีกว่า บางคนงง อ่านักดาบมักจะแพ้ อ่าเอลหรือว่านักธนู พลังโจมตีทางกายภาพตรงนี้มันต่างกันครับผม เขาอาจจะพลังน้อยแต่พลังโจมตีตัวนี้เขาเยอะ งงไหมครับผม คือใส่มังกรกระดูกเนี่ยอาจจะเยอะจริงอ่ามังกรกระดูกอาจจะเท่านี้แต่ว่าถ้าใส่ Thunderbird ปุ๊บมันจะเพิ่มขึ้นไปเยอะกว่านี้อีกนะครับผม คือเขาทำ damage ได้เยอะกว่า พลังน้อยจริงแต่ตีได้ แรงกว่า ไม่ใช่ว่าพลัง พลังลบเยอะแล้วจะตีแรงนะครับผม ไม่ใช่อย่างนั้นเสมอไป ผมนี่เป็นคนรักสายดาบมาก ถ้าผมเล่นนะ เป็นคนรักอาชีพดาบมาก ไม่ว่าเกมอะไรก็ช่างผมจะเล่นนักดาบ แต่ก็เจ็บใจที่แพ้นักธนูเรื่อยมา อ่อนแอก็ต้องแพ้ไปครับผมธรรมดา แต่ใจมันรักอะถ้าใจมันไม่รักมันเล่นได้ไม่สุดจริงๆครับผม อ่ะนอกเรื่องกันมามากแล้ว โอเคเข้าเรื่องกันต่อ อ่าแล้วก็มา ดูเซตตัวไหนดีครับผมอ่าตัวไหนดีเอ่ย เรามาดูเซตของ อ่าม้ากันบ้างดีกว่าโอเค ม้าเนี่ยส่วนใหญ่จะเน้นไปทางโจมตีนะผมคิดว่างั้นนะ โอเค ม้าทองนี่จะสำหรับเหมือนเดิมครับผม สายโจมตี ม้าขาวสำหรับสายเวทครับผม รวมภูต ม้าทองกับม้าขาวพลังป้องกันครับผมบวก เอช พี ครับผมแล้วก็ สำหรับอ่าตัวเนี้ยต้อง วี สิบสอง ถึงจะได้หรือว่าได้จากกิจกรรมพวกเติมตังอะไรอย่างเงี้ยครับผมมันก็จะยากหน่อย ม้าทองกับม้าขาวเราเล่นไปเรื่อยๆเราก็สุ่มเรื่อยๆเนาะมันอาจจะมีสิทธิ์ได้ ครับผมแล้วเราก็มาดู คู่กับอะไรดี คือตอนนี้ มังกรวิญญาณกับมังกรกระดูกดูดีสุดครับผม ดูดีตรงไหน เพราะมันราคาไม่แพง มันสามารถสุ่มได้ง่าย แต่ก็พูดไปก็เท่านั้นเนี่ย เวลาอยากได้จริงๆแม่งโคตรยากเลย โอเค เจ็ดแสนสองครับผมดูตรงนี้เลยไม่ต้องออก อ่ะใกล้เคียงกับเซตแรก แต่ แต่เซตนี้เป็น ออกแนวเซตป้องกัน เป็นอ่า นี่ครับ พลังป้องกันบวก สามสิบสอง พลังเวทอ่าพลังป้องกันเวทบวก สามสิบสองว่ะ พลังป้องกัน สองพันสามร้อย เอช พี ห้าพัน ครับผมป้องกันเวท สองพันสองร้อย โจมตีเวทสูงสุดนะฮะ สองพันสองร้อย ป้องกันกายสูงสุด สองพันสองร้อย โจมตีกายสูงสุด สองพันสองร้อย เป็นเซตป้องกันและโจมตี ไปในตัว สวยไหม ผมคิดว่าสวยเซตนี้สำหรับสายแท้ง แล้วก็ถ้าใส่ม้าถ้ามีตัวนี้ก็จะดีฮะ เพราะว่าป้องกันมันก็จะเพิ่มเยอะเนาะ ก็อย่างที่เห็นนะผม ป้องกันเพิ่มเยอะมาก อ่ะ ผมรีวิวเซต ของ บรรพการ หรือว่า Thunderbird เนี่ยฮะ เมื่อกี้เซตแรกเนาะ แล้วก็ เซตของ มังกรกระดูก แล้วก็เซตของมังกรม้าทอง เรียบร้อย พลังจะต่างกันนิดหน่อย แต่สรรพคุณจะ แตกต่างกันเยอะมากนะครับผม ก็ลองไปเลือกใช้กันดูนะครับผม ผมก็เทียบพลังให้คร่าวๆแล้วเนาะ ผมก็ไม่เคยมาใส่ใจเรื่องนี้สักที เพราะว่าที่เราไม่ใส่ใจเพราะว่า มันไม่ได้มีให้เรามาเลือกอย่างเงี้ยว่า เอ้ย เรามาช้อปปิ้งว่าเราจะใส่อันนี้นะ วันนี้เราจะใส่นี้ อันนี้ อันนี้ มันไม่ใช่อย่างนั้น ใครสุ่มได้อะไร มันก็ต้องใส่อย่างนั้นน่ะเนาะ คือเหมือนมีคนขีดเส้นให้แล้วอะดวงกูไปทางนี้ เออ กูก็ต้องใส่ทางนี้ เออ อ่ะผมลืมนิวกายเลย นิวกายจะจับคู่กับอะไรได้บ้างเนี่ย คือ ได้อะไรมันก็ต้องไปอย่างนั้นอะสำหรับผมนะ เรื่องมากมันก็อดอะเนาะ นิวกายก็จะเป็นเซตใหญ่นี่ฮะ ได้ก็ดีครับผมแต่ว่า เซิร์ฟเถื่อนนี่สบายเลยครับ เซตนี้ แต่เซิร์ฟจริงนี่ เลือดตาแทบกระเด็น แต่บางคนดวงดีก็ ดวงดีเกิน คนดวงดีก็ดวงดีจัด ได้จนแบบน้ำตาจะไหลอิจฉา <laughs> นะครับผม เซตเนี้ย เซตใหญ่เนี้ย ถ้าใส่กับ อ่าเขาเรียกอะไรนะ หง หงไฟหรือว่าหงดำเนี่ย หงแดงหรือหงดำตัวเนี้ยนะ จะโคตรเทพเลย ผมคิดว่างั้นนะ แต่ว่า ตัวที่สี่เนี่ย ไม่มีวี่แววว่ามันจะใส่กับตัวไหนได้เลย สำหรับสายแบบราคาถูกๆนะ สายฟรี หรือว่าเติมนิดหน่อย เติมเยอะก็ใช่ว่าจะได้ครบนะฮะ ได้ครบครับ ถ้าซื้อ ถ้าโจมตีผมว่าก็น่าจะใส่เป็น Thunder อ่า Eagle Point น่าจะเป็นอย่างนั้นนะ อ่า ลองใส่ Eagle Point ดูครับผม ก็บวกมาแค่นี้ อ่ะ ก็จะเซตนี้ก็จะเยอะ เยอะ อ่า ประมาณมังกรกระดูก ประมาณเซตของมังกรกระดูก เอ๊ะ ผมต้องขอไว้ อ่า ผมยังไม่ได้ใส่ตัวนี้เนาะ อ่า แล้วถ้าเราใช้ Thunderbird ออกรบ นี่ฮะ จากเมื่อกี้ เก้าสิบเก้า ถ้าใส่ Thunderbird เนี่ยมันจะเพิ่มขึ้นมาเยอะเลยนะฮะ ถ้าเวทก็ควรใส่หงครับผม หงให้พลังเวทเยอะนะ ส่วน Thunder นี่สายโจมตีครับผม นิวกายก็รู้ๆกันอยู่ว่าสายแทง แทงหรือเปล่าวะนิวกาย บอกกูที แต่นิวกายนี่ให้พลังเยอะดีนะ แต่ผมก็ไม่ค่อยเห็นใครใส่ อ่ะก็คร่าวๆประมาณนี้เนาะ ก็ รักอะไรชอบอะไรก็ ลองไปเลือกใส่กันดู อ่า ผมก็ไม่รู้จะอธิบายยังไงมาก <laughs> เพราะว่า คือ ถ้ามันมีให้เลือกอย่างเงี้ย เออ มีให้ช้อปปิ้งเงี้ย มันก็น่า มันก็น่าจะอธิบายอะไรละเอียดกว่านี้เนาะ เพราะว่าไอ้ตัวนี้มันน่าจะใส่ตัวนี้ตัวนี้ตัวนี้ แต่คือบางคน บางคนไม่มีไงครับผม บางคนไม่มีผมก็ไม่รู้จะให้เขาใส่เซตอะไรดี แนะนำเซตอะไรดี ผมก็แนะนำเซตที่แบบว่า อ่า ถูกๆที่แบบว่าสามารถใส่กันได้ อ่า อย่างเนี้ยมังกรกระดูกเนี่ยผมก็แนะนำเลยนะ ก็ คร่าวๆแค่นี้เนาะ เดี๋ยวถ้ามีอะไรเพิ่มเติมก็เจอกัน อ่า เป็น part หน้าดีกว่า เออ ถ้ามีอะไรเพิ่มเติมก็อาจจะเป็น part สอง part สามต่อไป อ่า ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์นะครับผม กดแชร์ด้วยนะครับ กด subscribe ด้วย ก็ กราบสวัสดีท่านผู้ชมนะครับผม กราบสวัสดี กราบขอบคุณครับผม เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม บ๊ายบายครับผม